เรามาดูความหมายของนวัตกรรมก่อนนะครับ ผมดูที่สรุปไปเลยนะครับ คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้ประโยชน์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา นวัตกรรมการศึกษานะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการจัดการเรียนรู้ อันนี้สำหรับครูเนาะบริหารการจัดการศึกษา อันนี้ผอ.นะครับ ซึ่งนวัตกรรมอาจเป็นสิ่งที่ถูกออกแบบและ พัฒนาขึ้นมาใหม่ ตรงกับคำว่าอะไรครับ ตรงกับ concept ของคำว่าอะไรครับ คิดค้นนะครับ คิดค้นใช่ไหมครับ ของอะไรครับ ของตำแหน่งวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ดูนะครับ ดูความเชื่อมโยงนะครับ หรือปรับปรุงจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น มันก็ตรงกับคำว่าอะไรครับ ปรับ เปลี่ยนเนี่ยจุดเชื่อมโยงจุดที่หนึ่งที่ผม คิดว่า ทำเชี่ยวชาญเราควรทำนวัตกรรม ทำเชี่ยวชาญเราถึงควรทำนวัตกรรม แค่ ความหมายของนวัตกรรม นิยามนะครับ definition หรือนิยามของคำว่านวัตกรรม มันก็ตรงกับ concept ของวิทยาฐานะเชี่ยวชาญของ ว.PA เรียบร้อยแล้วว่า คิดค้น ปรับเปลี่ยน